สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Maxpayne สาม ในโหมด Multiplayer กันนะ วันนี้เล่นเฉยๆนะ แบบว่าว่างไง แล้วหาอะไรทำด้วยเหงาด้วย อู้ยอยอเยี่ยม ตัวของแหมโอเค เฮ้ย อะไรวะ ตาย อีเอาใหม่ เอาใหม่ ไม่กลัวเว้ย ปืนคู่นะเว้ย มา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ปุ๊บ เรายังกระโดดสโลว์ไม่ได้นะ เรา เราจะต้องสะสมเกรดไปเรื่อยๆ นะ เฮ้ย อะไรวะ โอเค ปิดไม่มี โอ้ย ข้างบน โอ้โห เริ่มใหม่กันได้นะ มา มาเจอกัน นี่ นี่ นี่ถือ ถือกี่ปืนหน่อย เดี๋ยวมีสองปืนใช่ไหม อ๋อ เฮ้ย มีไม่ไหวตาย แป๊บ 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 เฮ้ย ปืนใครเนี่ย โอเค ยืมหน่อยนะ โอ้ ตาย เอาจริงๆแล้วนะ โอ้ย กระตุก กระตุกหน่อย เฮ้ย ใครวะเนี่ย cover ไงวะ ลืมแล้ว ไม่ได้เล่นนานเลยเกมนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
All of a sudden,
โอ้ โดนตก อ่า ไม่เป็นไร เรื่องตายมันเป็นเรื่องธรรมดา เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ เดโด อ๋อ กดคิว โอ้โห โดดไม่ได้ ตายก่อน ปืนเราแม่งมันไม่ดีนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนโหลดเอาใหม่ เล่นอะไรดี shotgun shotgun แล้วกันนะ กดกด โอเค คือโหลดเอา เอาเป็นเซตไหนดี เอฟ วี แอล หรือ shotgun เอฟ วี แอล เอ้ย ไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่ เอฟ วี แอล อะไรวะ ช่างมัน แพ็คหัวไว้
Debts were being called in.
มินิ ปืนชื่อมินิ ขึ้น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  โอ้โห ไหนไหน อยู่นู่นเหรอ
They were bringing out the big guns.
อีอี เอาเอาโดดมาทุเรศมาก อ่า ไป อะไร
He was a bad seed.
อ่ะ ลงไปดูดิ อุ้ยไอ้เชี่ย โอเค โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่เป็นไรนะ เราต้องปลอบใจตัวเองเข้าไว้ วิ่ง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  ไหนวะ เฮลเฮลอะไรเฮลอะไรไม่เฮลทีมใครเนี่ย ทีมเราเหรอ เฮลไหนอะ ช่างมันช่างมัน ข้างบนมีอะไรกันเอ่ย ดูข้างบนสิ cover แป๊บแน่ อยู่ไหนวะ มาสามคนกูตายคนเดียวแน่นอน โอ้เจ็บ ไหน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 อยู่ไหนกัน ไม่มีอ่ะ โอเค โอ้โดนโดนโดน วิ่ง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  ไหนอยู่ไหน แค่หัวมันวิ่งโอ้โอ้เจ็บเจ็บ โอเค ซิป โผล่มาสิครับ โอ้โอ้โหตุ๋ยหลังอ่ะ โอ้โห จำไว้เลยนะเนี่ย เฮ้ยใครวะ อะไรทำไมมันตะโลตะโล ใครมากระโดดแถวนี้ ปึ๊บ โอ้โหโดนแล้วกูโดนแล้ว เอา เอา ระเบิดก็คิวได้ แม่งเลย ท้องมันหรูเลย เดี๋ยวเห็นอะไรแวบๆ เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โหปืนกูไม่
It was just hot air.
งกากจัด อ่ะเอานี่เลย ปืนชอบเลย ไม่ยอมละ โอเค เฮ้ย รูทเพื่อนแป๊บ โอ้ยหล่อ หล่อเลย ระยะ มันเป็นระยะไกลเอ้ยเออใช่แต่ผมมาใช้ ในระยะ มันเป็นปืนระยะใกล้แต่ผมมาใช้ในในแบบระยะไกลเฉยเลย มันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล ละกัน ง่ายๆ ไฟ รูทหน่อยใจครับ วิ่ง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  จริงๆไม่ชอบแบบนี้เนี่ยแต่ว่ามันเลือกมา ก็เออเอาไป เลย มาสิมาสิน้อง เฮ้ยนี่นี่ครบแล้วครบแล้ว ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น อุ๊บเอ้า เวนเดต้าไว้
Past grievances were getting aired.
โอเคตกลงแล้วก็ เอาไงเอาเอาปืนคู่ดีกว่า ไป เรือเรือเรือ ข้างบนใช่ไหม โอเวอร์แป๊บ วิ่งผ่านไปเลยครับ เฮ้ย เอ้า
Words will only take you so far.
มันเกมนี้อยู่ที่เลเวลด้วยนะ เลเวลเยอะก็เก่งมากปืนก็ดีกว่าความแรงก็แรงกว่าแล้วเขาจะไม่มีการจัดอันดับเลเวลนะ อันนี้คือ เหมือนเดิม เวลเยอะก็เก่งสุด
This would be just between them.
พลาดไม่ได้ ไม่ เดี๋ยวจะขอกระโดดหน่อย ไปเวอร์ ขอพวกแคบๆหน่อย อุ้ย โดดอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้กูโดดไปก่อน ตายอีกแหละ โอ้ ไป เอ้าแหลกนี่หว่า โอ้โอ้กระตุกกระตุก ตุกมาก โอ้โห คือคิวไม่ใครไม่ได้เนี่ยเป็นเป็นหมูสนาม เราเราเราจะทำหน้าที่เป็นหมูสนามให้นะ โอเคจะหมดเวลาแล้ว แพ้ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ โอเคครับ